สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะตอนนี้ก็มาทักทายทุกคนตรงบริเวณฟาร์มม้าค่ะ นาขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านมาประมาณห้านาที ก็อยู่ไม่ไกลจากกันเท่าไหร่ ประมาณ สองสามร้อย เมตรนี่แหละค่ะ ค่ะวันนี้ ก็ยังหนาวอยู่ค่ะ อุณหภูมิประมาณ สิบ องศา สิบเอ็ด องศา แต่ว่านาเห็นว่ามันมีแสงแดดนะคะ ก็เลยว่าจะออกมาเก็บเห็ดสักประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวอันนี้เป็นทางผ่านค่ะ ก็เลยแวะพาทุกคนมาชมบรรยากาศฟาร์มม้า โอเค ไปกันดีกว่าค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้ว อ่า นี่มามองหน้าเราด้วย จะเก็บตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้มันมีแสงแดดดี ดูแบบไม่ค่อยมืด ไปดูกันว่า เมื่อวานฝนมันตกด้วยนะ มาอีกแล้ว เก็บเห็ดหลังฝนตก มันก็เฉอะแฉะทุกที อุ้ย เดี๋ยวมองหาก่อน ตรงนี้มันมีแสงแดดดีค่ะ ดูสว่าง ไม่น่ากลัวดี ถึงแม้บรรยากาศมันจะดูเยือกเย็น เหมือนเห็ดอะไรนะ โอ้ยไม่เอา โอ้เย็นจังเลย ถ้าตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวจะ ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนไป ตรงข้างหน้านี่แหละนิดเดียว ขี้เกียจเดินค่ะ อันนี้มันคือเห็ดอะไรนะเคยเห็นอยู่ในคลิปนะ อ่ะเจอดอกนึง เก็บไปติดมือไปก่อน ขอเดินดูรอบๆก่อน เย็นจมูก แอบเห็นกลุ่มนั้น เหมือนมันจะโดนน้ำเละแล้วล่ะ นี่ไง มันน่าจะเละไหม แต่ดอกนี้สวยจัง เธอมีอยู่ดอกเดียว แต่เธอสวย จริงเมื่อเช้าฝนมาตกนะ พอฝนหยุดมันก็มีแสงแดด ก็เลย แว้นมาเก็บเห็ด จริงก็ไม่ได้เก็บมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ จริงตรงนี้เป็นตรงที่เห็ด เรามาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดแต่ดำ โอ้ยพูดผิดพูดถูก ดูสิซากมันอยู่เลย เชื้อมัน ทิ้งไว้ สองดอกนี้สะดุดตา เก็บไปด้วย ดอกใหญ่ดี โอ้มาทั้งรากเลย เดี๋ยวไปตัดขาทีหลังเอา ตรงนี้มีแสงแดดโผล่ลงมาหน่อยหนึ่ง นู่น โอ้ต้นสนเนาะต้นสูงสูง เดินไป ที่มีแสงสว่าง เห็นเห็ดผึ้งเลือดดอกนึง แต่เหมือนจะหมดสภาพแล้ว เธอพลุนหมดแล้วค่ะ โอ้ ให้เธอนอนอยู่ตรงนี้ต่อไป เราก็ไปต่อ ชอบได้ยินเสียงนกร้อง ธรรมชาติจริงๆค่ะ ให้เห็นเด็ก เห็นเห็ด แหม พูดผิด สีเหลืองดอกหนึ่ง เห็ดดำนี่แหละ สะดุดตา เธอมีอยู่ดอกเดียว ขึ้นโดดเดี่ยวอยู่เดียวดาย สวยดี เก็บไป ทำไมขึ้นอยู่ดอกเดียวก็ไม่รู้ ไปเอากระเป๋าตัวเองก่อน เดี๋ยวไปตรงที่ มีแสงแดดอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้น่าเก็บจัง ตรงนี้ก็น่าเก็บจัง เต็มมือละ ตอนนี้นากำลังเดินไปที่มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยว จะขี่มอเตอร์ไซค์ถัดไปข้างหน้านะคะ นี่มาเก็บตรงนี้ดีกว่า มีแสงสว่าง ดูไม่มืดอึมครึมนั่นไง เห็นแล้วกลุ่มหนึ่ง เต็มเลย จะเก็บตรงไหนก่อนดีล่ะ ตอนนี้ ขอเวลาเก็บกลุ่มนี้แป๊บหนึ่ง ก็คงจะถอนเช่นเคยค่ะ จีเอากรรไกรมานะ แต่ว่าถอนดีกว่า เร็วกว่า ถนัดกว่า ดอกมันใหญ่ดีนะ ลูกนี้มาตรงนี้แต่แรกแหละ ตรงนี้มีเยอะมากเลย เก็บแป๊บเดียวก็ได้เป็นกิโลแล้ว เป็นการเก็บเห็ดที่เกรงมากค่ะ เพราะว่า กลัวเก็บเร็วไปแล้วเวียนหัว เนี่ยดอกใหญ่มากเลย สวยงาม ถึงมันจะโดนน้ำแต่ตรงนี้มันเหลืองดีอะ เหลืองแบบ ดูสิ เอาที่เก็บได้เนาะ ตรงไหนที่มันอยู่ลึกไปก็ ไม่เก็บหรอก เนี่ยจะได้กลุ่มเนี้ย โดนน้ำแบบ เอาดีไหม เอาแค่นี้ เดี๋ยวตรงนี้ ขอเลือกดูที่มันแบบสภาพดีๆหน่อย อันเนี้ยดอกใหญ่มาก โอ้โห เก็บไปเถอะ อันนี้ด้วย อุ้ย เก็บไป อุ้ย เก็บไป นี่ มีตรงไหนอีก นี่ ดูสิ เสียดายเนาะ ถ้ามาเก็บก่อนหน้านี้ ก่อนฝนตก มันคงแบบ ไม่โดนน้ำเป็นสภาพแบบนี้ ดูสิ เก็บแบบไม่ถูกเลยอะ แต่พอเห็นสองดอกเนี้ยมันใหญ่ดี สะดุดตาอีก อุ้ย เดี๋ยวขอเลือกเก็บที่มัน ภาพดีๆ อันนี้ได้ไหม นี่ไป เดี๋ยวนะ ได้ไหมเนี่ย มันโดนน้ำเนาะ โอ้โห ข้างใน พักก่อน ต้องโกงเอาข้าวออกด้วย โอ้ยกว่าจะตั้งขากล้องได้เนาะ เก็บเห็ดห้านาที ตั้งขากล้องห้านาทีค่ะ ลุงนี้มาเก็บตรงนี้มาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ เพราะว่า เป็นกลุ่มเลย เก็บทีเดียวก็ได้เป็นกิโลละ ไม่ต้องไปเสียเวลาเดินหาที่อื่นเลย ตอนแรกว่าจะไม่มาเก็บเห็ดแล้วนะคะ ก็ไม่มีคลิปจะ ลงช่องค่ะ ก็เช่นเคย มาเก็บเห็ดทำคอนเทนต์ นายก็ อยากจะขอบคุณทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ทำให้ ตั้งแต่ทำคลิปเก็บเห็ดแล้วก็ มีคนติดตามเพิ่มขึ้น มากขึ้น แต่ว่าเขายังไม่ผ่านกฎ YouTube นะคะ แต่ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ อ่ะ วันนี้เห็ดมันค่อนข้างจะเละหน่อยนะคะ รู้สึกว่ากลิ่นมันจะแบบแรงหน่อย มันเห็ดเหมือนโดนน้ำฝนนะคะ เดี๋ยวเลือกเอาสภาพที่มันแบบดีๆหน่อย อันนี้เหลืองจัง ตอนนี้หน้าก็ หน้าเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ รู้สึก ถูกแช่แข็งอยู่ในป่า <laughs> เดี๋ยวน่าจะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ค่ะ ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ตั้งใจว่าจะมาแค่ยี่สิบนาที ตอนนี้ก็เกือบชั่วโมงละ ก็มอเตอร์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมานี่แหละ นี่มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวนาก็คงจะกลับบ้านแล้ว เริ่มจะเย็นไปทั้งตัวแล้วค่ะ เอ่อ กลับบ้านดีกว่า